สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่องนี้เป็นช่อง หนุ่มโรงงานกับการเกษตร เป็น EP แรกนะครับ ของช่องนะครับ ช่องนี้จัดทำมาเพื่อ ให้เพื่อนๆนะครับที่มีใจรักในการทำเกษตรนะครับ แล้วก็มีงานประจำนะครับ ทำอยู่นะครับ อาจจะเป็นโรงงานข้าราชการนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้า มาชมนะครับและมาเรียนรู้มาศึกษานะครับด้วยกันนะครับ เป็นช่องที่ตอบโจทย์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ทำโรงงานกับทำเกษตรควบคู่กันไปนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับเพื่อนๆว่า ทำงานประจำกับทำเกษตร มันต้องแยกกันนะครับเพื่อนๆต้องแบ่งเวลานะครับ เราอย่าเอามาปนกันนะครับเพราะถ้าเราเอามาปนกันเนี่ย ไม่แบ่งเวลาเนี่ยมันจะเสียทั้งสองอย่างนะครับ ทำงานประจำ ต้องแบ่ง อยู่ที่ 90% เลยนะครับเพื่อนๆส่วนเกษตรให้เป็นงานอดิเรกนะครับให้ไป 10% และการทำเกษตรเนี่ย ของช่องผมเนี่ย ก็จะทำแบบ ไม่สลับซับซ้อนนะครับ ปลูกง่ายๆขายง่ายๆ ค่ากับข้าวนะครับ ลงทุนไม่มากนะครับ เดี๋ยวคลิปจะค่อยๆปล่อยออกมานะครับ ให้เพื่อนๆเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ การทำเกษตร ต้องมีใจรักนะครับเพื่อนๆ ถ้าใจไม่รักตามกระแส ผมแนะนำ อย่าทำนะครับเพื่อนๆ เราต้องถามตัวเราเองก่อนว่า เราให้ใจกับการเกษตรมากแค่ไหนนะครับ ถ้าตามกระแสเห็นเขาทำได้อย่างนั้น ทำเท่านั้นได้เท่านั้นอย่างนี้ได้เท่านี้ แล้วใจเราไม่มีเนี่ย ร่างกายไม่พร้อมเนี่ย ผมแนะนำว่าอย่าทำนะครับ เพราะมันจะ ไม่ได้ดีนะครับ มันจะไม่ได้ดีนะครับ มันต้องสม่ำเสมอ ต้องมีวินัยนะครับ แล้วมันก็ต้องขยันด้วยเป็นอันดับแรกนะครับ แล้วการทำเกษตร แต่ละพื้นที่นะครับ แต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เนี่ย มันจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ดินฟ้าอากาศ คนบริโภคนะครับ ค่านิยม ของคนทานนะครับพืชผักนั้นๆนะครับ แต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันนะครับ รวมไปถึงการตลาดนะครับเพื่อนๆ มันจะไม่เหมือนกันครับอันนี้ เพื่อนๆต้อง ไปศึกษานะครับ ศึกษา ถามนะครับ เรียนรู้นะครับ ค่อยๆทำนะครับ ไม่ต้องรีบ เพราะเรามีงานประจำทำอยู่แล้วนะครับ บางคน คาบช้อนเงินช้อนทองออกมามีพ่อแม่นะครับ คอย อุปถัมภ์คอย ช่วย support นะครับ ทำแล้วไม่รอดทำแล้วไม่รอด ไม่เป็นไรเขาอยู่ได้นะครับ อันนี้เราจะแยกไปอีกประเภทหนึ่งครับแต่อย่างเราเนี่ย เงินนะครับเก็บมานะครับทำงานเก็บมาเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับ เอามาทุ่มกับการทำเกษตรนะครับเพื่อนๆ แล้วเราทำตามกระแสนะ สุดท้ายไม่รอด มันจะท้อนะครับเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆติดตามช่องนี้นะครับ แล้วก็ สามารถจะถามได้นะครับ อันไหนดีไม่ดี นะครับ เพราะพืชผักที่ปลูกในสวนเนี่ย ปลูกแล้วโตแล้วขายได้ ขายได้จริงนะครับ แล้วก็ มีการเก็บสถิตินะครับแต่ละปีแต่ละปีนะครับราคาขึ้นลงนะครับของแต่ละปีนะครับ น้ำอากาศ สามารถที่จะบอกเพื่อนๆได้นะครับแนะนำเพื่อนๆเป็นไกด์นะครับให้เพื่อนๆไปวิเคราะห์นะครับ ไปวิเคราะห์ แล้วก็ไปสานต่อนะครับ ไปต่อยอด ทำในพื้นที่ของเพื่อนๆนะครับ ก็ EP นี้ไม่มีอะไรมากนะครับมาเปิดตัวนะครับ ยอดติดตามนะครับตอนนี้ไม่มีนะครับ เป็นศูนย์อยู่นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิป ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ในการ ทำเกษตรนะครับ สำหรับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ